สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบหก จากหจก พี เอส ซี Oil and Solar Cell ณ หนองโนใต้ ได้ทำการต่อโซลาร์เซลล์ขนาด สิบสอง โวลต์ สี่พัน วัตต์ ใช้อินเวอร์เตอร์ ที บี อี เอาไว้ใส่รถตู้สำหรับ camping ให้ลูกค้าสั่งทำครับผม ระบบ สิบสอง โวลต์ ใช้แบตลิเธียมนะครับ ตอนนี้ผม test ใช้แบตธรรมดาอยู่ครับ แบต สิบสอง โวลต์ ของรถเก๋ง test ระบบอยู่ครับ ลูกค้าจะเอาไปใส่รถตู้ตั้งแคมปิ้งครับผมใช้แผ่น หกร้อย วัตต์ ครับผม สี่สิบ โวลต์ หกร้อย วัตต์ อันนี้ สี่พัน วัตต์นี้ใช้ได้กับหม้อหุงข้าวพัดลม ทีวี ก็เกือบครบระบบนะครับ ทุกอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้ายกเว้นแอร์ครับผม แอร์จะต้องเปลี่ยนแบตเป็นลิเธียมครับผมเห็นลูกค้าไว้ในอนาคต แล้วก็มีที่ชาร์จไฟบ้านได้ด้วยครับผม ตอนนี้กำลัง test ทดสอบระบบอยู่ครับ มีชิโน timer ไว้สำหรับใช้ตัดต่อตอนกระแสไฟเกิน ให้กับลูกค้าด้วยเพื่อ save อินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้กำลัง test ระบบอยู่ ก็อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นระบบ pure sine wave นะครับ เต็ม เต็มวัตต์ ขนาด สี่พัน ตอนนี้ผมใช้ switching จำลองเป็นแทนโซลาร์เซลล์อยู่ครับผม test ระบบมีปลั๊กเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ ออกไปใช้งาน ลูกค้าจะเอาใส่รถตู้สำหรับแคปปิ้ง ใช้ได้เกือบเต็มระบบ โทรทัศน์พัดลม แสงสว่าง ตู้เย็นได้ครับ สี่พัน วัตต์ตัวนี้ขับแอร์ได้ด้วยนะครับผม แอร์ขนาด เก้าพัน แต่ต้องเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้น่าจะไม่พอ ครับ ก็ขอจบรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับกำลัง test ทดสอบ ระบบอยู่ครับผม จากหจก พี เอส ซี Oil and Solar Cell ณ หนองโนใต้ สนใจติดต่อครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ หก ครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับผม